ภาวนา ภาวนา แปลว่าทำ จำได้ไหมจำง่ายๆแปลว่าทำ ภาวนาแบ่งออกเป็นสองอย่าง หนึ่ง ทำใจให้สงบ เรียกว่า สมถภาวนา ได้ยินบ่อย สอง ทำใจให้เกิดปัญญา เรียกว่าวิปัสสนาภาวนา นี่แยกออกเป็นสองชื่อเต็มว่าจิตตภาวนา จิตแปลว่าใจใช่ไหม จิตอันใดใจก็อันนั้น ภาวนาแปลว่าทำ จึงแปลว่า ทำใจให้สงบภาวนา ทำใจให้เกิดปัญญา เข้าใจนะ เอาบานี้มาที่เขาพอพระนิพพาน ฟังดีๆนะ ฟังให้เข้าใจดีๆ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยอานาปานสติ อานาปานสติ อานาแปลว่าลมหายใจเข้า ปานะแปลว่าลมหายใจออก สติแปลว่าระลึกได้ระลึกรู้ พระองค์ตรัสรู้อยู่ที่นี่ นี่ หรือบางทีก็ตรัสรู้ว่าตรัสรู้ด้วยอริยสัจสี่ ใช่ไหม ฮะ บางทีก็เรียกว่าตรัสรู้ด้วยอานาปานสติ อานาปานสติกับสติปัฏฐานกับอริยสัจสี่มันเป็นอันเดียวกันอยู่ ใช่ไหมเป็นอันเดียวกันไหมล่ะ ท่านจึงว่าอย่างนี้ อ้าวฟังต่อไป ลมหายใจเข้าออกนี่สมถะภาวนา จะพูดเรื่องสมถะภาวนา ไม่ก็บอกด้วย ผู้ใด ฟังเข้าใจแล้วเรียกเอา เอาตั้งสติ มีรู้ลมท่านพูดง่ายๆรู้ลมเห็นเราอยู่ก็เรียกว่าภาวนาเรียกว่าไง มันเหมือนว่าลมลมใช่ ก็เรียกว่าภาวนา ง่ายๆเอาสติมาวิตกวิจารมา ตึกมาตรองมาพิจารณาลมหายใจเข้าออกเข้าเกิดดับเกิดดับ เนี่ย วิธีทำ ตั้งสติไว้ฐานใดฐานหนึ่งตั้งสมาธิไว้ฐานใดฐานหนึ่ง ตามทางเดินลมหายใจ ทางเดินลมหายใจมันมีอยู่ เข้าจาก ปลายจมูกนี่ใช่ไหม เข้าไปนี่ ขึ้นมาหน้าผากสองแล้ว สามขึ้นมากระหม่อมสี่ลงมาลำคอ ห้ามาหน้า ได้เจโตวิมุตติพระองค์ก็ได้อย่างนี้ จิตหลุดพ้นจากขันธ์ห้า ขันธ์ห้าในที่นี้คือ อย่าง คืออะไร ฮะ คือลมหายใจได้ยินไหม ลมหายใจคือกายในคือรูปธรรม จิตอาศัยในลมคือนามธรรม คือใจกายกับใจเกิดดับเกิดดับเกิดดับ ว่าสงบ ลมว่าหายกายของนี่ จิตว่าสงบ ถ้าถึงอัปปนาฌานลมหายกายไม่มี มีแต่ความรู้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  เด่นขึ้นอย่างนี้ ก็เรียกว่า เจโตวิมุตติจิตหลุดพ้นจากขันธ์ห้าโลกนี้ เห็นพระนิพพานเห็นอารมณ์พระนิพพาน ช่วงฌานสะกดไป เรียกว่าวิขัมพนวิมุตตินี่ ง่ายกว่า มีอยู่ในตัวโลกว่าอีกพระนิพพานใช่ไหมล่ะหลวงตาว่านิพพานมีอยู่ทั่วทุกคนละ แต่เราไม่ปฏิบัติค้นหา เห็น ดับลมหายใจได้เห็นพระนิพพานรอบแรก นี่พระองค์มาได้ จิตสงบลง หลังจาก จิตสงบแล้ว นะ จิตพักผ่อน อิ่มตัวแล้ว จิตของเราเพราะนั้นเรากินข้าวกินน้ำเอง พอมันอิ่มแล้ว เราจะหยุดเองใช่ไหม ว่าได้บอกว่าอิ่มอิ่มมันหยุดไปเองมันหยุดกินเอง สมาธิ ลงเป็นภูมิแล้วแน่นหนาเต็มที่แล้วมั่นคงแล้วถอยออกมา เราจะเริ่มเห็น ลมหายใจเราแผ่วขึ้น แผ่วขึ้นแผ่วขึ้นหยาบขึ้นหยาบขึ้นหยาบขึ้น นี่จิตถอย เอาไปมาก็มาเห็นกายหยาบขึ้นมา ก็เรียกว่าจิตออกจากสมาธิเข้าใจไหมล่ะทีนี้ เมื่อจิตออกจากสมาธิใหม่ๆจิตนุ่มนวลผู้ควรแก่การใช้งานอยู่ นะ เราก็ใช้จิตของเรานี่เอง ย้อนระลึกชาติมาหลังพระพุทธองค์ทำ บุพเพนิวาสานุสติญาณ ใช้จิตตัวออกจากสมาธิใหม่ๆพิจารณาย้อนระลึกชาติมาหลัง เมื่อวานนี้เขาไป ก่อนเดือนก่อน ปีก่อนไปจนไปถึงพอเรามาเกิด เราไปเป็นอะไรชาติ ไล่ไประลึกชาติมาหลัง บุพเพแปลว่าปางก่อน บุพเพนิวาสนิวาสแปลว่าที่อยู่อาศัย สานุสติญาณญาณระลึกรู้ชาติมาหลังได้ ง่ายบอก เอาไปให้เบิ่ง ต่อไป ในยามที่สองมัชฌิมยาม พระพุทธองค์ก็เอาจิต ไปดู จิตของคน ผู้ตายไปแล้ว มันไปเกิดที่ไหน แม่นั่นตายไปแล้วเกิดใส่โน่พ่อนั่นตายไปแล้วเกิดใส่โน่ ดูได้ ดูได้ ใส่ไปมันไม่กระเป๋ามัน ไอ้เจ้าไอ้นี่ ดูได้ ยุตูปปาตยาจุตุจุติแปลว่าเกิด วิญญาณของคนนั้นไปเกิดอะไร แต่ก่อนคนนั้นจะตายกินเหล้าเมาสุราอะไร มันไปเกิดเกิดเกิดนั่ง ไปตกนรกหมด ผู้นั้นเห็นสู้กับผัวเลยสู้กับแม่ตายไปทุกอย่างไปเกิดเป็นเปรต ผู้นั้นไปเกิดไปเกิดตามผลของกรรม ใครทำกรรมอะไรไว้เข้าใจว่าไงเป็นบุญหรือเป็นบาปเราต้องเป็นทายาท จะต้องได้รับผลของกรรมนั่นแหละเข้าใจไหมพระองค์ของรู้อย่างนั้นใครนั้นเป็นบาปเป็นบุญไปเกิดใส่ยุตูปปาตยา อันที่สาม เห็นขันธ์ห้า มีอยู่ในตน เห็นตนมีในขันธ์ห้า สี่อย่าง เห็นขันธ์ห้าเป็น อะไรตน ได้ยินไหม เห็นตน เป็นขันธ์ห้า เห็นขันธ์ห้ามีอยู่ในตน เห็นตนมีอยู่ในขันธ์ห้า พระองค์จะสอนอันนี้ให้ อันว่าได้อันนี้ว่าได้เป็นหลวงพ่อละหัง ต้องเข้าใจเรื่องนี้ ขันธ์ห้าเป็นตน นี่ พระองค์ให้แสดงธรรม เมื่อนี้สิเทศ ชั่วโมง เทิง เดี๋ 30 นาทีอยู่ ก็ต้องตกใจ ใครไม่อยากฟังก็ลุกไปแล้ว